เคสนี้ลูกค้าอายุงานน้อย ออกรถได้จริงไหม ไปฟังจากปากลูกค้าครับ วันนี้ก็จะมาสอบถามลูกค้านิดนึง ลูกค้ามาออกรถกับ KR Smart Car ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเพชรบูรณ์เลยครับ
อ้าวแล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
ช่องทาง Facebook เลยครับ
พอดูแล้วก็คือโทรติดต่อก่อนที่ลูกค้าจะติดต่อกับทาง
ใช่
KR Smart Car นะ ที่แรกๆก็ไม่ค่อยกล้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ได้
กังวลว่าจะออกไม่ได้ด้วยความ
ด้วยด้วยความอายุงานเราน้อย
อายุงานน้อยมันยังไม่ได้แต่ตั้งใจดาวน์แต่เราก็อยากได้รถก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน
<laughs> เคยไปสอบถามที่อื่นมาบ้างก่อนหรือเปล่าครับ
ก็เคยหลายที่อยู่นะครับ
เกี่ยวกับที่ว่า ทีนี้ก็เลยตัดสินใจมาเลือกที่นี่นะฮะแล้วทางเซลล์ก็คือส่งรูปส่งอะไรให้
ใช่ครับพอติดต่อเลย ใช่
ทีนี้ตอนเห็นรถในรูปแล้ววันนี้มาออกรถเห็นตัวจริงมันเป็นยังไงบ้างครับ
กับตัวจริงแตกต่างกันมากเลยครับ ตัวจริงสวยกว่าครับแรกก็แบบแค่เห็นในรูปมันจะสวยตามที่ว่าหรือเปล่านะทีนี้พอมาดูของจริงโอเคครับ
<laughs> นะฮะ อ่าฮะ
ไมล์ก็น้อยด้วยรถกำลังวิ่งเลย เกินปกครับ
แล้วที่ <laughs> โทษนะครับ เห็นว่าทำงานบริษัทอายุงานเท่าไหร่ฮะ
ของผมหกเดือนครับผ่านโปรหมาดๆก็ออกเลยครับ
นะฮะ โอเค เสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่ได้มาอวยทางผมนะฮะ
ครับผมฟรีทุกอย่าง
<laughs> ตอนเซ็นสัญญาเนี่ยเอกสารยุ่งยากไหมฮะ
ไม่ยุ่งยากนะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับสองวันรู้ผลเลยครับ
นะฮะ เรื่องนำพานหลายวันแล้ว ได้เลิกออกรถวันนี้ วันนี้ออกไปรถอะไรนะครับเนี่ย
เป็น Toyota Hilux Revo ครับ
อ่า คือที่ออกออกยี่ห้อเนี่ย เราชอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับของผมมันครอบครัวโตโยต้าเลยครับ
อ๋อ การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ประทับใจเลยครับ
ให้กี่ดาวดีครับ
ครับ
ห้าดาว
ห้าดาวไปเลยนะฮะ
ห้าดาวเลยครับ
ทีนี้อยากจะให้ลูกค้าฝากถึงลูกค้าท่านถัดไปที่เขาจะมองหารถสักคันหนึ่ง บางทีก็กลัวว่าเออมันจะยุ่งยากไหมอะไรไหมนะฮะ แนะนำแบบไหนยังไงดีครับผม
ก็ฝากถึงคนที่ดูอยู่นะครับ ทาง เค อาร์ เขาเปิดใจพร้อมรับ แค่คุณกล้าโทรมาเขาก็กล้ายินดีบริการทุกอย่างครับ มันก็จะสมใจดังที่คุณอยากจะได้รถไปนั่นแหละครับ เพราะว่าที่นี่รถสวยทุกคันตรงปกเกินรูปเลย
ที่
สวยมาก
อ่ะฮะ
ฟรีทุกอย่าง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยครับ มาแต่ตัวกลับไปพร้อมรถครับ
ขารับรถไปแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัย โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม